เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกที่บรรทุกลิงทดลองในแลบประสบเหตุบนทางหลวงอินเตอร์สเตทหมายเลข 59 ในรัฐมิสซิสซิปปี ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้กลุ่มลิงจำนวนหนึ่งหลุดออกจากกรงและหลบหนีไปค่ะ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าหน้าที่ค่ะระบุว่าลิงเกือบทั้งหมดถูกจัดการแล้ว เหลือเพียงหนึ่งตัวที่ยังคงหลบหนีอยู่สำนักงานนายอำเภอเขตแจสเปอร์รายงานผ่าน Facebook ว่าลิงที่อยู่ในรถบรรทุกมีต้นทางจากมหาวิทยาลัยทูเลนค่ะและติดเชื้อไวรัสหลายชนิดรวมถึงไวรัสตับอักเสบซีและโควิด -19 ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์พร้อมระบุเพิ่มเติมด้วยว่าลิงเหล่านี้มีน้ำหนักราว 40 ปอนด์มีพฤติกรรมดุร้ายต่อมนุษย์และจำเป็นต้องสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหากต้องเข้าจับกุมหรือเคลื่อนย้ายค่ะอย่างไรก็ตามด้านมหาวิทยาลัยทูเลนได้ออกแถลงการชี้แจงผ่านโฆษกค่ะว่าลิงที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้ติดเชื้อโดยบอกว่าไพรเมทที่ศูนย์วิจัยชีวการแพทย์แห่งชาติของมหาวิทยาลัยทูเลนถูกจัดหาให้แก่องค์กรอื่นเพื่อใช้ในงานวิทยาศาสตร์และลิงในเหตุการณ์นี้เป็นของหน่วยงานอื่นที่ไม่ติดเชื้อค่ะเรากำลังร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสัตว์เข้าช่วยเหลือตามความจำเป็นด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยเพิ่มเติมว่าลิงทั้งหมดได้ถูกจัดการเกือบหมดแล้วค่ะแต่ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่อยู่ระหว่างการหลบหนีและขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามจับอยู่ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN